ชีวิตว้าวุ่นเหลือเกินจ้า เจ๊ตื่นมาเจ๊ก็ต้องหากับข้าวให้ลูกกิน แล้วก็ไปส่งลูกไปโรงเรียน แล้วก็มากินข้าว เพิ่งได้กินข้าวเช้าจ้า ก็วันนี้ได้มีขนมจีน น้ำยากะทิ น้ำยาเจ๊หนูนาเขาทำเองวันนี้ เรามีขนมจีน เรามีเส้นขนมจีนเยอะ นี่แหละจ้า ตำซั่ว ก็คงจะดีเนาะเพื่อนๆ เนาะ มีเส้นขนมจีน แล้วก็พ่อครัวไปได้ปลามา ก็เลยไปต้มปลาหมอปลา บ้านนอกเราเขาเรียกว่าปลาหมอปลาเนาะ มาทำน้ำพริก จิ้มกับผักสดนี่แหละ นี่ไงจ้า เจริญอาหาร เพราะว่าน้ำพริกนี่แหละจ้า เสร็จแล้ว กินอิ่มแล้ว รถแก๊สก็มาพอดีเลย เจ๊ก็เลยเตรียมแยกถังเอาไว้ สองถังนี้มันเก่าเกินไป เดี๋ยวเจ๊จะ วันที่ 26 นี้เขาจะเอาถังเก่าไปทำสี เสร็จแล้วก็ต้องว้าวุ่น มาเตรียมสถานที่ที่จะไลฟ์สดอีกแล้ว เจ๊จะไลฟ์สดทำช่อประธานวันนี้ จะเตรียมสถานที่ให้เรียบร้อยก่อนนะจ๊ะ ตรวจเช็ค นี่แหละจ้ะชีวิตครีเอเตอร์ จัดเตรียมสถานที่ เตรียมหาอุปกรณ์ไว้ วางไว้ กว่าจะได้แต่ละคลิป กว่าจะได้แต่ละชิ้นงานเนาะเพื่อนๆ เนาะ เตรียมนี่ อันนี้เขาเรียกว่าอุปกรณ์ที่ทำช่อประธาน นี่ไง เตรียมวางไว้เลยจ้า เดี๋ยวจะต้องมาไลฟ์สดแล้ว นี่เลย เตรียมปลั๊กเสียบให้เรียบร้อย เพราะว่าเดี๋ยวแบตหมดเพื่อนๆ เตรียมลากมา ลากปลั๊กมา เตรียมขยับกล้องไว้ เตรียมสถานที่ครีเอเตอร์ ชีวิตครีเอเตอร์ก็แบบนี้แหละเนาะ เตรียม เดี๋ยวแบตหมด ยุ่งเลยจ้า